ครับสวัสดีครับชื่อจิรัตน์ เดียวกิจสิรินะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับบริษัทไทเทคโนกาสกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับเอ่อเป็นบริษัทที่แปรรูปแล้วก็ผลิตและจำหน่ายนะครับกระจกนิรภัยนะครับสำหรับงานตกแต่งภายในนะครับงานอาคารงานสถาปัตยกรรมนะครับรวมถึงงานพวกยุทธภัณฑ์ต่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยครับผม ครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราที่บริษัทนะครับก็มีกระบวนการในการทำกลยุทธ์ครับก็ทำอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนรูปแบบไปหลากหลายนะครับก็แล้วแต่เทรนด์ในแต่ละช่วงเวลานะครับแต่ว่าก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าเรายังมีความรู้สึกว่า มีความ กลยุทธ์ที่เราทำได้มาเนี่ยหลายๆครั้งก็เหมือนมีแรงเสียดทานนะครับมีความเห็นที่ไม่ตรงกันระหว่างทีมบริหารนะครับก็แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าเราเป็น ซี อี โอ เนี่ยเราก็สามารถใช้อำนาจของเราในการที่เราจะให้ทุกคนยอมรับในความคิดของเรานะครับแต่ว่าพอหลังจากที่ได้ ให้ทาง Power Wit นะครับโดยอาจารย์ภูดิตเข้ามาช่วยเนี่ยในกระบวนการในการทำกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ กระบวนการที่ได้มาซึ่งยุทธศาสตร์หรือการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมีการพูดคุยนะครับมีการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ รู้สึกได้เลยครับว่าเกิดการมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ในในระหว่างทีมบริหารเนี่ยก็เห็นภาพเดียวกันอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่ว่า คนหนึ่งเห็นเห็น ประโยคประโยคเดียวกันกลยุทธ์เดียวกันแต่มองในมุมมองคนละด้านอย่างเงี้ยครับ อย่างปกติเนี่ยจริงๆเราเองเนี่ยในการทำกลยุทธ์ของเราเนี่ยเราก็ใช้ SWOT analysis อยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้ เขาเรียกว่าใช้เป็น feeling นะครับใช้เป็น emotional นะครับใช้เป็นเขาเรียกเป็น gut feeling นะครับคือความรู้สึกว่าเราน่าจะมีจุดแข็งนี้นะเราน่าจะมีจุดอ่อนอย่างนี้นะโดยที่เราไม่ได้เอาตัวเลขเข้ามาจับอย่างอย่างจริงจังนะครับถึงแม้บางครั้งก็มีตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับแต่ว่าในกระบวนการทำ POWER SWOT กับทางอาจารย์ภูดิตเนี่ยทางอาจารย์ภูดิตให้ให้ความสำคัญกับตัวเลขนะครับหลักฐานทางเขาเรียกนะข้อมูลใช้ในการประกอบว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรนะครับโดยมีตัวเลขกำกับเสร็จแล้วเนี่ยใน process เนี่ยก็มีการเขาเรียกอะไรครับมีการ brainstorm ถึงจุดแข็งจุดอ่อนครับอย่างละเอียดในทุกๆด้านนะครับซึ่งทำให้เราได้จำนวนของไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะกว่าที่เราเคยทำได้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นมุมมองที่ละเอียดกว่าปกติด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือเราเอาตัว กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยจุดแข็งจุดอ่อนต่างๆเนี่ยเอามาเรียงนะครับโดยใช้รูปแบบการทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น POWER SWOT นะครับก็คือว่ามีการวางเป็นน้ำหนักนะครับแล้วก็มีการให้ scoring นะครับซึ่งในส่วนที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกประทับใจก็คือในส่วนของการที่ อาจารย์ภูดิตเนี่ยได้กระตุ้นให้ทีมงานบริหารนะครับได้มีการดีเบตนะครับได้มีการอภิปรายในความคิดของตัวเองว่า ในกลยุทธ์ใน SWOT เนี่ยในแต่ละหัวข้อเนี่ยมุมมองแต่ละคนมองอย่างไรนะครับซึ่งในกระบวนการก็เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันนะครับแม้จะเขียนออกมาเป็นเรื่องเดียวกันประโยคเดียวกันนะครับแต่ว่าพอเวลาแบ่งปันหรือพูดคุยกันแล้วเนี่ยกลายว่ามองคนละมุมกันก็ทำให้ ในระหว่างกระบวนการเนี่ยเราได้สามารถจะเรียงลำดับความสำคัญของกลยุทธ์นะไอ้ของจุดแข็งจุดอ่อนของเราเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าได้หัวข้อที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับไม่ใช่เป็นหัวข้อที่ กลางๆหรือคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับก็อย่างอย่างที่พูดไปแล้วก็คือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้แผนออกมาเฉียบคมเนี่ยก็คือผมคิดว่ามีสองส่วนนะครับก็คือในส่วนที่เป็น ข้อมูลใช่ไหมครับตัวเลขต่างๆเนี่ยก็คืออันนี้เป็นส่วนเป็นรากฐานสำคัญเลยที่เป็นส่วนสำคัญที่ทางอาจารย์ภูดิตก็ให้ความสำคัญนะครับในการที่เราทุกคนเนี่ยต้อง หาข้อมูลมาประกอบนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลในการสนับสนุนในการที่จะสรุปออกมาเป็นจุดแข็งจุดอ่อนของเรานะครับหรือว่าโอกาสอุปสรรคต่างๆแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าเราในส่วนของกระบวนการในการที่มีการดีเบตกันถึง การให้น้ำหนักนะครับเราเราดีเบตตั้งแต่น้ำหนักของการ การให้น้ำหนัก ถ่วงของของแต่ละหัวข้อก็ต้องดีเบตใช่ไหมครับแล้วการให้ scoring ให้คะแนนก็ต้องดีเบตกันว่าทำไมถึงให้คะแนนเท่านี้ทำไมถึงให้น้ำหนักเท่านี้ทำให้การการ การได้มาซึ่งเขาเรียกนะคะแนนของแต่ละหัวข้อของจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคโอกาสเนี่ยมันมันมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างแท้จริงนะครับทุกๆคนในทีมบริหารเนี่ยได้ได้ได้เขาเรียกนะให้ความเห็นนะครับแล้วก็ได้ฟังมุมมองอย่างครบถ้วนจริงๆนะครับซึ่งจะแตกต่างจากหลายๆครั้งถึงแม้ว่าจะมี flip chart ถึงครั้งก่อนๆจะมีการใช้ flip chart มีการใช้ Post-it ก็ตามเนี่ยแต่สิ่งที่มันขาดไปคือการพูดคุยแบบเปิดอกจริงๆในการที่จะแบบ มีมุมมองที่ที่ค่อนข้างจะตรงกันอย่างแท้จริงครับ อย่างอย่างแรกเลยเนี่ยที่ที่ผมคิดว่าการสื่อสารลงไปที่ระดับล่างเนี่ยประเด็นสำคัญที่สุดคือการความเข้าใจอยู่ในบรรทัดฐานหรือพื้นฐานของความเข้าใจตรงกันของทีมบริหารเนี่ยผมว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเจอปัญหาว่าเราเขียนกลยุทธ์ขึ้นมาเราเขียนวิสัยทัศน์ขึ้นมาเราเขียนเอ่อ SWOT analysis ขึ้นมาเนี่ยแต่พอเวลาทีมบริหารแต่ละท่านเนี่ยไปอธิบายกับลูกทีมเนี่ยก็อธิบายเป็นคนละมุมมองคนละทิศคนละทางไปหมดนะครับก็คือมีมุมมองของตัวเองที่ซ่อนอยู่นะครับแล้วก็อาจจะพอเวลาพอเวลาไปสื่อสารออกไปมันก็เกิดการสร้างเขาเรียกนะมันมันเป็นการสร้างไซโลในแต่ละหน่วยงานและมีการให้ความเห็นของตัวเองที่อาจจะไม่เห็นด้วยในตอนที่อยู่ในห้องประชุมแล้วก็พอเวลาเราไปสื่อสารเอ่อเขาเรียกนะจุดแข็งจุดอ่อนหรือกลยุทธ์ที่ได้มาเนี่ยก็จะมีมุมมองที่ตัวเองรู้สึกว่าบางทีก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าในครั้งนี้ที่เราทำเนี่ยทุกคนเนี่ยได้ได้ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกถึงจุดแข็งจุดอ่อนในมุมมองของตัวเองแล้วก็เราก็ได้รับทุกคนได้รับฟังซึ่งกันและกันแล้วก็มีการปรับจูนให้ความเข้าใจมันตรงกันนะครับมุมมองเห็นตรงกันฉะนั้นคือ อย่างแรกเลยผมคิดว่าที่ที่มันจะทำให้การที่เราจะสื่อสารลงไปถึงระดับล่างๆเนี่ยคือ ถ้าแค่ทีมบริหารเนี่ยอยู่บน same track นะครับอยู่อยู่ในความเข้าใจที่ตรงกันมุมมองตรงกันเห็นความสำคัญที่ตรงกันในทุกด้านเนี่ยผมว่าการสื่อสารลงไปเนี่ย พนักงานระดับล่างๆก็จะไม่เห็นถึงความเขาเรียกแตกต่างกันในทิศทางและมุมมองผมคิดว่ากระดุมเม็ดแรกตรงนี้คือจุดสำคัญที่สุดเลยครับว่าที่ทีมบริหารมีความเข้าใจที่ตรงกัน แล้วก็ไม่ได้มีมุมมองที่แตกต่างกัน ซึ่งมันมันแตกต่างแค่องศาเดียวเนี่ยพอมันลงไปข้างล่างมันก็จะมันก็จะมันก็จะกว้างขึ้นนะครับจากหนึ่งองศาอาจจะกลายเป็นเก้าสิบองศาก็ได้คือความเห็นที่มันทิศทางกลยุทธ์มันต่างกันครับ ก็จริงๆก็มีความรู้สึกว่าเอ่อถือทั้งทั้งการได้มาซึ่ง vision หรือ mission เนี่ยจริงๆอาจารย์Pudit เองก็มีเอ่อเขาจะมีกรอบให้เราสำหรับในการที่เราจะตั้งวิสัยทัศน์นะครับในการที่เราจะวาง mission ให้ครบถ้วนในทุกมุมมองนะครับแล้วก็เอ่อ ก็ถือว่าเอ่อสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยก็ประกอบกับการทำ POWER SWOT เนี่ยเอ่อแล้วเราตั้งกลยุทธ์ตั้งวิสัยทัศน์ตั้ง mission มีการทบทวนเนี่ยทำให้เราเห็นภาพที่มันมันครบถ้วนจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอย่างตอนนี้ที่เรามีการเอ่อดูทบทวนวิสัยทัศน์หรือ mission เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่เป็นตัวเราจริงๆนะครับเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นสิ่งที่เรากำลังจะไปจริงๆนะครับแล้วก็สามารถบอกเอ่อสามารถที่จะสื่อสารต่อไปได้ว่าเอ่อสำหรับพนักงานระดับล่างๆว่าแล้วเราจะไปถึงตรงจุดนั้นได้ยังไงนะครับแล้วก็เอ่อรู้สึกได้ครับว่า และสิ่งสำคัญคือมันก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับมันก็ไม่ได้ดู complex จนถึงขนาดที่ว่าเราไม่สามารถทำเองได้ในอนาคตเราก็มันก็มีความง่ายแต่แต่ในขณะเดียวกันมันก็ ชัดเจนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้ครับ